ผมเอกครับ ผมพามาดูจากด้านท้ายแปลงนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับแปลงนี้ครับแปลงสวนมะลิพิกัดอยู่คลองสิบหนองเสือนะครับ ซึ่งด้านท้ายแปลงนี้เป็นคลองแอนครับ เห็นไหมครับ นี่คือคลองแอนครับทางด้านนี้ครับต้องตามมาดูเลยนะครับ นี่คือคลองแอนครับเป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ครับเห็นไหมครับก็จะมีบัวสวยงามอยู่ครับ น้ำที่นี่ไม่มีลดนะครับ จะมีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีเห็นไหมครับ ยาวไปจนสุดเลยครับ บรรยากาศที่นี่ครับตอนสี่โมงเย็นถือว่าร่มรื่นมากครับอ่าแล้วก็นี่ที่คือคลองแอนเป็นคลองขนาดกว้างครับ ฝั่งตรงข้ามเราลาดยางแล้วนะครับ ก็อนาคตอันใกล้ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลาดยาง ครับ ก็สามารถเข้าได้จากนี้ไปจนสุดเทศบาลหนองเสือออกไปถนนรังสิตนครนายกเลยครับ นี่คือพื้นที่ของเราที่กำลังจะเปิดขายครับ ด้านท้ายนี่ท้ายท้ายแปลงจะเป็นสระน้ำนะครับเห็นไหมครับสระน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้เราสำหรับพักน้ำลูกค้าของเราสบายใจได้ครับว่าจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี จะมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีครับเพราะน้ำคือชีวิตจริงๆครับพื้นที่ต่อไปนั่นก็คือพื้นที่ที่เราจะเปิดขายหกสิบแปลงเห็นไหมครับทางด้านนู้นครับนี่คือถนนทางเข้านะครับถนนทางเข้าตรงนี้เราเว้นไว้สิบเมตรครับสิบล้อใหญ่วิ่งสวนกันได้สบายเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือถนนทางเข้าครับกว้างสิบเมตรนี่คือภาพถ่ายจากทางท้ายแปลงวิดีโอจากท้ายแปลงนะครับ ก็ยาวไปจนสุดนู้นเลยครับก็อยากให้ทุกท่านครับผมตื่นเต้นมากครับในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ เราจะเปิดให้ลูกค้าทุกท่านมีสิทธิ์จับจองครับ เป็นเจ้าของที่ดินได้ง่ายๆครับแล้วก็ไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่าโครงการของเราเปิดแล้วหมดเร็วจริงๆถ้าท่านดูจากหลายๆโครงการที่ผ่านมาแล้วก็ ทุกท่านที่อยากมีที่ดินติดต่อมานะครับผมเอกครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าย้ำอีกทีนะครับผมชื่อเอกครับ อยากได้ที่ดินโทรมาเลยครับสวัสดีครับ